อยู่กินแบบธรรมชาติ ซักเครื่องซักของตามน้ำห้วยแล้วก็ หาอยู่หากินแบบนี้นะ เป็นเขยลาวได้แน่นอนรับได้บ่สิ่งที่เฮาเป็นแบบซี่เนาะเวลาที่แบบว่าน้ำใหญ่บ่มีน้ำอาบอยู่บ้านก็คือเฮาเฮาต้องได้มาอาบน้ำห้วยน้ำหยังจังซี่เนาะต้องเป็นน้องสาวเนาะ ดิ <laughs> อันนี้มาซักเครื่องปกติเด้ บ่แม่นนุ่นมาซักคนเดียวได้คนอยู่ในบ้านนี่เขาเจ้าก็มาซักคือกัน สภาพเตียงใหญ่ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องนุ่นกะอยู่บ้านเนาะบ่ได้ไปไสก็คือมื้อนี้สิพาพี่น้องมาอาบน้ำห้วยอยู่บ้านเฮาเนาะซึ่งอ่าน้ำก็บ่ออกหลายมื้อคือพี่น้องฮู้นำกันหั่นแหละฝนตกแล้วบัดนี้น้ำใหญ่เนาะแล้วก็ อ่ามันก็น่าจะตันโทตันหยังอีหยังจักอย่างนี่แหละน้ำบ่ออกหลายอาทิตย์เติบเนาะแล้วก็เฮาก็ได้มาอาบน้ำห้วยเกือบว่าทุกมื้อทุกมื้อเลยแหละเดี๋ยว อ่ามื้อนี้ก็นุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะมาซักเครื่องซักของโลดมาอาบน้ำอาบในอยู่น้ำห้วย จุดนี้ก็คือจะเป็นอ่าอ่าคนอยู่ในหมู่บ้านนุ่นเด็กน้อยผู้ใหญ่อหย่างต่างๆเนาะเขาเจ้าก็มาอาบอยู่จุดนี้เลยเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่ตามแคมป์น้ำแล้วก็เด็กน้อยที่มาอาบน้ำนี่ผู้กำลังสิกลับก็มีเนาะนี่ เนาะ นี่ ผู้กำลังสิกลับก็มีพุ่นผู้เล่นซ้ายเล่นหยังก็มีอยู่แคมป์น้ำเนาะ นี่เนาะ เฮาก็จะมาซักเครื่องอยู่แคมป์ห้วยจังซี่แหละพุ่นเขาเจ้าก็ ลิ้นน้ำลิ้นหยังเนาะ ไม่แจ้งพวกนี้ ว้าหัวหน้านี่นะ นี่เด็กๆอาบน้ำเนาะ ช่วงนี้น้ำอยู่ห้วยก็จะใสเป็นพิเศษแล้วก็น้ำอย่างใหญ่เนาะ ส่วนหลายก็จะมาอาบน้ำจุดนี้เออคุณมูดักดัก <laughs> แต่แม่คุณมูดักนั่น นี่ หลานอาบน้ำเนาะสังขี้มูกมันก็ใหญ่เด้อเห็นเด้อ นี่เดี๋ยวนุ่นก็จะมาซักเครื่องซักของอยู่จุดนี้เนาะโอ้น่าจะเลิกวันนี้นะ ซอกบอนตื้นๆซักเครื่องก่อน โอ้ย <laughs> นี่เขาจะซักอยู่บนนี้ก็ได้ ล้างเครื่องล้างของเนาะคุณเด็กๆลิ้นซ้ายนี่คือตอนสมัยเขายังน้อยอะนะเขาลิ้นจังสั้น นี่เนาะเราจะซักเครื่องซักของอยู่จุดนี้เลยน้ำน่าจะเลิกดีขนาดเลย ปกติหันเขาซักอยู่ลุมพุ่นแต่ว่า อยู่ลุมพุ่นไอ้ที่มันเดโอ <laughs> มาจิมุมนี่ ลองเต้นนายยู เด็กบอกเด็กๆได้เพราะว่ามันอาชีพเก่าเฮาตะกี้เนาะเฮามาอาบตลอดเด้ ว้าวความเลิกเลย ว้าวเย็นดีขนาดเลย โอ้ย น้ำใหญ่สบายเนาะซักเครื่องก็ไหลนี่สะอาดเลยบาทเดียวสองบาทนี่สะอาดเลย คัก น้องจังซี่แหละผู้ใดที่แบบว่า คิดแบบว่าจะจะมาเป็นอัน เขยลาวเนาะก็คือแบบ เฮายังอยู่ยังกินแบบธรรมชาติ รับได้บ่สิ่งที่เฮาเป็นแบบซี่เนาะเวลาที่แบบว่าน้ำใหญ่บ่มีน้ำอาบอยู่บ้านก็คือเฮาเฮาต้องได้มาอาบน้ำห้วยน้ำหยังจังซี่เนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติน้ำใหญ่นี่บ่ได้ย่านว่าน้ำใหญ่เด้ เที่ยวเอาวิ่งไปหาปลา <laughs> แต่ละมื้อคือ สิมาอาบน้ำจังซี่บ่ได้มาล่าเนาะต้องเอาอัน แบบเครื่องนุ่งของเฮาอะนะเครื่องนุ่งของถือเอามาซักก่อนอาบน้ำทุกมื้อเป็นจังซี่ นี่เนาะ ตีแฟบ เดี๋ยวนี้อันบุคคลคือแต่ก่อนนะแต่ก่อนนี่จะมีแบบบอลเฮาอาบน้ำแบบสบายแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมักหินนี่มาหดหลายเนาะน้ำใหญ่แล้วก็โอ้ยมักหินมากองกึบ จังซี่เฮาก็ อาบตามนี้เลยแหละเป็นจังไดก็แบบปรับโตกับสภาพ ดินฟ้าอากาศเนาะ แบบเวลาซักเครื่องพี่น้องบ่ต้องย่าน <laughs> ซักไปเรื่อยเขาว่าอยู่พื้นนี่ก็แม่นแต่มาหินด้วยบักใหญ่นี่มีเครื่องมีของเนาะซักล้างนี่สะอาดไว้เพราะว่าน้ำใหญ่เนาะเครื่องก็เป็นแบบเป็นแต่เครื่องไปป่าไปหยังแค่นี้ไผแดเคยใช้ชีวิตแบบจังซี่นะแบบเคยใช้ชีวิตแบบอ่าอยู่กินแบบธรรมชาติซักเครื่องซักของตามน้ำห้วยแล้วก็หาอยู่หากินแบบนี้นะเป็นเขยลาวได้แน่นอนนี่เด็กๆผู้อาบก็อาบผู้เฮ็ดแนวใดก็มีตอนแรกนี่มาอาบแห้งหลายเลยคนน่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันยังบ่แรงดีเขาเจ้าไปหัวไปสวนกลับมาเนี่ยโอ้ยประมาณอ่าห้าโมงพู้นแหละห้าหกโมงพู้นแหละนี่มาแล้วหัวนะโอ้สกกะดำปลาบ่ดำหยังเด้เขามาหุ่มเบิ่งเขามาหุ่มเบิ่งว่าเฮ็ดหยัง <laughs> บ่เคยเห็นได้บางคนบ่เคยเห็นได้เนี่ยซักแล้วเนาะแล้วเนาะยังกี่ไหลเครื่องอ๋อไหลแบบง่ายๆสบายสบายน้ำใหญ่จังสิเนาะ โอ้ หัวหน้าหัวหน้าอาบน้ำบ่กลับเฮือนเนี่ยบ่เมฆ แล้วแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำอาบในกัน นี่ซักเครื่องซักของแล้วเราก็จะมา ถูแข้วถูอย่างเนาะ อยู่ห่วยจังซี่เลย ยาสีฟันหมด
บัตรเยมาบัตรอยู่
โอ้โหก่อนจะออกมาได้เนาะ ว้า <laughs> เขาล้างหน้าล้างตาแล้วก็หน้าตากันสดเดี๋ยวสิมาอาบน้ำแล้ว โอ้ยล้างหัวใส่เลย ฟ้าอันยุเน่จังมั้ง จังมั้งเตียงอยู่ แบบว่าความเลิกเลย เลิกหลายอยู่เลย อีกหน่อยสิมาอาบอันอาย ยืนอยู่ เฮ้ย มาเตียงกันนี่กี่ว่า อ้าว อ้าวจะลองตั้งหน่อยคุณอ่ะ โดดเอาโดด โอ้นักแก ว้าว ว้าว โอ้ย ไอ้ไม่ใช่ผมแม่ พุ่นพุ่นไหลน้ำอยู่พุ่นมา พุ่นผมทำท่าตัวเองไหลน้ำตัวเองอ้วนนะ อ๋อตั้งแต่มันปลุยละก็ลุยเลย
มันลุยออกไป
ได้จัง โอ้ย อะไรจะด้วยกันนะ อะไรจะด้วย โอ๊ย สภาพเตียงใหญ่ โอ้ไปแล้ว ว้าย เย็นเย็นดีขึ้นเขาก็มาซักเครื่อง นุ่นนุ่น เอาเรียนช่วงติดต่อละ เรียนช่วงดอกนะติดต่อละ เออ ว้าย สนุกสนานสนุกสนาน อันนี้มันปลาเป้าเด้อ ปลาเป้า ปลาเป้าอ้วน ลาเขาอีกนี่ปลาเป้าอ้วนเนาะกำลังเลยเขากำลังได้เลยนะ ว้าย โอ้ยน้ำแห้งอีเด้อ ใส่อันยาซะหัวก่อน สภาพ โอ้ยเมฆเนี่ยยาซ่ามันล้างหน้า ยาซ่าล้างหน้าบ่ได้ โอ้ย ซาหัวแบบบ่บ่ต้องเอาออกเลย โอ้ย อาบน้ำสนุกสนานครับเราเนาะ โอ้ยไปล้างหน้าก่อน อ่า
ช่วยดู
ไอ้ก็จะจุดมุมยังจะตู้แล้ว นากำดำแล้ว ว้ายพี่น้อง เดี๋ยวนุ่นจะพาพี่น้องไปเบิ่งอันเด็กๆนะที่แบบว่าเพื่อนอัน เพื่อนมาอาบน้ำซักเครื่องซักของคือเป็นเด็กที่เป็นอันนักเรียนบ่แม่นถึงเด็กๆแบบ ใหญ่แล้วอะนะคือแบบ วันนึงก็เป็นสาวแล้วอีกประมาณสองปีนี่เป็นสาวแล้วเดี๋ยวเจ้าบอกมาซักเครื่องซักของนี่พาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศในการซักเครื่องเพิ่นซัก เนาะไป ว่าเยอะงานแล้วทำงาน งานงานเพิ่นจะมาซักเครื่องอยู่ห้วยน้ำอยู่นี่เลยอันเป็นน้องเป็นน้องสาวเนาะ ดิ <laughs> อันนี้มาซักเครื่องปกติเด้ บ่แม่นนุ่นมาซักคนเดียวได้คนอยู่ในบ้านนี่เขาเจ้าก็มาซักคือกันเด้ เพิ่นก็มาซักแคมน้ำไม่บ่อยากพูดกันเรื่องบ่อยากมุมคิดจะมื้อนี่ นี่ อันนี้คนบ้านเดียวกับนุ่นเนาะ เป็นน้องของมู แฮร์รี่ นี่น้องพี่น้องอาบน้ำแล้วเป็นที่ห้วยคือมื้อนี้สนุกสนานแฮงเนาะก็คือนึกถึงไว้ที่แบบว่าเฮายังน้อยนะไปอาบน้ำเด็กน้อยนะปกตินุ่นอาบ อ่านุ่นอาบนุ่นก็จะอาบอยู่น้ำอยู่แคมป์พี่แหละบ่ค่อยได้ไปอาบอยู่เทิงคือแบบเฮาลองน้ำลงมาในคิดฮอดตอนตัวเองยังน้อยเลยที่แบบว่า มาลองน้ำคันน้ำใหญ่มาเนี่ยมาขนฟืนอยู่ห้วยน้ำจังซี่เนาะมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งอ่าแนววิถีชีวิตของคนอยู่บ้านนุ่นเนาะว่าเออ อาบน้ำอาบในอาบอยู่ไสเฮ็ดจังใดอะนะเนาะก็อาบน้ำห้วยนี่แหละพี่น้องอาบน้ำห้วยแล้วก็ ตักน้ำอยู่นี่แหละเมื่อใส่อยู่เฮือนนะคะน้ำก๊อกบ่ออกเนาะก็เป็นสองสามอาทิตย์แล้วที่บ่ออกเฮาก็ได้มาใส่อาบน้ำจังซี่ทุกมื้อทุกมื้อเนาะพี่น้องก็ถือว่าคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบ๊ายบาย